เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ New Toyota Hilux TRAVO กระบะใหม่ที่หลายคนรอคอย โดยใช้ไทยเป็นที่เปิดตัวครั้งแรกของโลกเช่นเดิม ซึ่งในช่วงแรกของการทำตลาดในเมืองไทย จะมีครบทั้ง สาม ตัวถังเลยนะครับ นั่นคือตอนเดียว แคปและสิบประตู แน่นอนว่าการมาในครั้งนี้จะยังใช้โครงสร้างเดิมจาก Revo นั่นเอง หรือเป็นการ Big Mini Change ปรับปรุงตัวรถใหม่ในหลายส่วน เว้นไว้เฉพาะช่วงห้องโดยสารที่ยังเหมือนเดิม แต่ภายในเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ สำหรับในรุ่นตัวเตี้ย ยังคงเป็น Revo Z Edition ตามเดิม แต่เพิ่มการแจ้งเตือนก่อนการชน และแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวในทุกรุ่นย่อย เช่นเดียวกับ Hilux Champ ที่ปรับไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ที่สำคัญคือจำหน่ายในราคาเดิมนะครับ สำหรับ Hilux TRAVO จะมีให้เลือกในรุ่นยกสูงเท่านั้น เริ่มจากตัวถังตอนเดียว จะมีเพียง สอง รุ่นย่อย ขับเคลื่อนสี่ล้อ โตโยต้าใช้ชื่อใหม่ว่า โฟร์ Track มาพร้อมรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ โดยทั้งคู่จะเป็น หก สปีดนะครับ ทุกรุ่นจะได้ไฟหน้าใหม่ ส่องสว่างด้วยเลนส์โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Bi-Beam แต่ไฟหรี่และไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ธรรมดา ล้อกระทะเหล็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว กระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี และปรับด้วยไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารออกแบบใหม่หมด แน่นอนว่ามีความเหลี่ยมสันมากขึ้นชัดเจน ที่วางแก้วคอนโซลหน้ามีมาให้ทุกรุ่นเช่นเดิม แต่ตอนเดียวไม่มีฝาปิดนะครับ รวมถึงช่องเก็บของไม่มีฝาปิดเช่นกัน หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดจะเป็นจอดิจิตอลขนาดใหญ่ เจ็ด นิ้ว มีการเพิ่มขนาดแกนพวงมาลัยให้ใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยลดแรงสั่นสะเทือน จัดเต็มกับความปลอดภัยมากที่สุดในตลาด เริ่มจากเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ถุงลมนิรภัย สาม จุด ระบบป้องกันการลื่นไถล คุมการทรงตัว บี เอส เอ็ม หรือแจ้งเตือนจุดอับสายตา อาร์ ซี ที เอ เตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง มีกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน หน้า สอง จุดหลัง สี่ จุด ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน คุมการส่ายของส่วนพ่วง ไฟกระพริบเมื่อเบรกกระทันหัน ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกด้านหลังด้วยนะครับ แน่นอนว่าไฟถอยฝั่งเดียวกลับมาอีกครั้ง เฟืองท้าย Diff Lock คุมเฟืองท้าย Auto Limited Slip สำหรับราคาในรุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีด อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนเกียร์ออโต้ หก สปีด ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาจะเป็นตัวถังแคบและสิบประตู ด้านหน้าดีไซน์แบบไซเบอร์ซูโม่ ไฟหน้าแบบ Bi-Beam แอล อี ดี ในส่วนไฟ daytime และไฟเลี้ยวจะเป็น แอล อี ดี เช่นกัน กันชนหน้าตกแต่งสีเงิน พร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมคิ้วซุ้มล้อที่มีความเหลี่ยมมากขึ้น บันไดข้างใหม่กว้างขึ้น เพิ่มจุดเหยียบด้านข้างกระบะทุกรุ่น กันชนท้ายออกแบบใหม่ พร้อมฝาท้ายที่มีมิติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปั๊มอักษรโลโก้โตโยต้า มือเปิดฝาท้ายใหม่พร้อมกุญแจล็อกฝาท้าย ส่วนไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แต่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดธรรมดานะครับ ชุดช่วงล่างมีการปรับเซตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโช้คและสปริงให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น เพิ่มจุดเชื่อมตัวถังเพื่อความแข็งแรง ส่งผลถึงการทรงตัวและความนุ่มนวลในห้องโดยสาร เปลี่ยนยางรองแท่นเครื่องยนต์แบบไฮดรอลิก ยางรองตัวถังใหม่ เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่ห้องโดยสาร สำหรับภายในออกแบบใหม่เช่นกัน โดยในเกรดเริ่มต้นอย่าง Smart จะได้หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว จอมาตรวัดขนาด แปด นิ้ว แต่จอมาตรวัดในเกรดพรีเมียม ใหญ่ขึ้นเป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สาย ทุกรุ่นจะได้แอร์แบบธรรมดา เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้า ในเกรดพรีเมียมทั้งแคบและสี่ประตู จะได้ช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold แน่นอนว่าจะได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้ออีกด้วย พร้อมโหมดการขับขี่ Eco Normal และ Sport ส่วนความปลอดภัยที่ได้เพิ่มเติมจากตัวตอนเดียว ได้แก่จุดยึดเบาะเด็กในรุ่น Double Cab คุมความเร็วขณะลงทางชันในตัวขับสี่ Cruise Control ในตัวขับสี่เกียร์ธรรมดา ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ถัดมาจะเป็น Travo Overland หรือชื่อใหม่ของเวอร์ชัน Rocco นั่นเอง แน่นอนว่ามีการตกแต่งใหม่รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกรอบสีดำใต้ไฟหน้า ชุดแต่งกันชนหน้าสีเงิน ล้ออัลลอยลวดลายใกล้เคียงกัน แต่จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ sport bar แบบใหม่ ลักษณะ สอง ชิ้นต่อกัน มีสติกเกอร์ Overland บริเวณด้านข้างกระบะ เสริมชุดแต่งอักษรโตโยต้าที่ฝาท้าย และการตกแต่งจะเป็นโทนสีเข้มรอบคัน เช่นเดียวกับภายในห้องโดยสาร พร้อมเบาะนั่งหุ้มหนัง ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง คอนโซลหน้าและแผงข้างประตูบุนุ่ม ในส่วนหน้าจอสัมผัสจะมีขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว จอมาตรวัด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นเดียวกัน ใครที่รอพวงมาลัยไฟฟ้ามีให้ในรุ่น Overland แล้วนะครับ แต่จะต้องเป็นตัว Plus ขึ้นไป Air Auto Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ชุดกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มีช่องเก็บความเย็นคอนโซลฝั่งผู้โดยสาร แป้น Paddle Shift ยังไม่มีมาให้นะครับ มีช่องจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งตำแหน่ง ในรุ่นขับสี่ โฟร์ Track จะมีโหมดการขับขี่ Off-Road Multi Terrain Select ความปลอดภัยเพิ่มเติมในเกรด Plus จะเป็น Dynamic Radar Cruise Control เช่นเดียวกับการแจ้งเตือนและเบรกอัตโนมัติหน้าหลัง เตือนเมื่อรถออกนอกเลน ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ปรับไฟสูงอัตโนมัติ คุมรถให้อยู่กลางเลน เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด สำหรับ Overland ทุกรุ่นจะได้แจ้งเตือนแรงดันลมยาง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ดิสเบรก สี่ ล้อ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพัน บาท ขุมพลังของ Hilux TRAVO ทุกรุ่น จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ รหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี แน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ แต่มีการปรับจูนใหม่ ส่วนหนึ่งคือให้ความประหยัดที่มากขึ้น โดยยังคงกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า และเกียร์ออโต้ หก สปีด ได้แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบหัวฉีด ไอ อาร์ รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า เฟืองท้ายออโต้ limited slip ตัวขับสี่จะได้เฟืองท้าย diff lock สุดท้ายกับเวอร์ชั่นไฟฟ้า Travo E มีเพียงรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวรถมีดีไซน์ไม่ต่างไปจากรุ่นเครื่องยนต์ ยกเว้นกระจังหน้าปิดทึบตามสไตล์ยานยนต์ไฟฟ้า ล้อลายใหม่ทูโทน สิบเจ็ด นิ้ว คันเกียร์แบบไฟฟ้าดีไซน์ล้ำ มีหน้าจอสัมผัส สิบสองจุดสาม นิ้ว เช่นเดียวกับจอมาตรวัด พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน พวงมาลัยไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าพร้อมดิสเบรกสี่ล้อ มีโหมดการขับขี่ ห้า รูปแบบ ขุมพลังจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ด้านหน้ามีกำลัง หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าจุดห้า นิวตันเมตร ด้านหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบแปดจุดหก นิวตันเมตร รวมพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด ห้าสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟ เอ ซี สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อน การชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของ Toyota Hilux TRAVO ใหม่ ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ